สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับแฟนเพจซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดีนะครับวันนี้พามาชมอีกแปลงหนึ่งนะครับวันนี้ แปลงนี้เนื้อที่8ไร่นะครับ8ไร่ นะครับตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ พื้นที่ติดถนนนะครับด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับยาวประมาณ50เมตรเนาะ ยาวประมาณ50เมตรนะครับผม นี่นะครับ ติดลาดยาง เนื้อที่8ไร่นะครับ8ไร่ ขายอยู่ไร่ละ800,000นะครับ8ไร่ละ800,000นะครับตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ ด้านหลังจะติด ลำธารนะครับเป็นลำธารและก็วิวภูเขานะครับด้านหน้าก็วิวภูเขาและก็ติดถนนลาดยางนะครับนี่นะครับด้านข้างในนะครับจะเป็นเขาปลูก เป็นไม้ขุดล้อมไว้นะครับในพื้นที่นะครับจะเป็นสวนไม้ขุดล้อมเนาะเขาปลูกไว้เต็มพื้นที่เลยนะครับเต็มพื้นที่8ไร่นะครับ แต่ ถ้าตกลงซื้อขายกันไม้ล้อมนี่เขาไม่ให้นะครับ ต้องขุดออกเนาะ ขายเฉพาะพื้นที่นะครับ8ไร่นะครับ ไร่ละ800,000 บาทนะครับ8ไร่ ไร่ละ800,000 บาทนะครับตำบลชะอม อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ แหล่งท่องเที่ยวลานกางเต็นท์ อันดับต้นๆของประเทศเลยนะครับ เหมาะทำลานกางเต็นท์หรือทำสวนได้ทั้งนั้นนะครับสวย แปลงนี้ เนื้อที่8ไร่นะครับ ไร่ละ800,000 บาทนะครับ สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ 0942516936 นะครับ 0942516936 ครับ ติดต่อคุณไก่นะครับไก่นันทกรนะครับ นี่ในพื้นที่นะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมมายืนอยู่ตรงกลางแปลงที่ดินเนาะ นี่ตรงด้านหน้านะครับจะมองเห็นวิวภูเขานะครับสวยงามนะครับภูเขาสวยงาม นี่นะครับ ตอนนี้มันยืนอยู่กลางแปลงเนาะ ด้านหน้าจะเป็นวิวเขาติดลาดยางนะครับ ติดถนนลาดยางทางหลวงชนบทเนาะ เนื้อที่8ไร่นะครับ8ไร่ ขายไร่ละ800,000 บาทนะครับ ไร่ละ800,000 บาท และในพื้นที่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ในพื้นที่จะเป็นลักษณะแบบเขาปลูกไม้นะปลูกไม้ล้อมไว้นะครับ เต็มพื้นที่เลยนะครับ ด้านหลังติดคลองครับ ยาวประมาณ50 เมตรนะครับ พื้นที่จะเป็นลักษณะเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ด้านหน้าวิวภูเขาหลังก็ภูเขาครับภูเขาและลำธารด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะครับนี่ ภูเขาสวยงามครับ ครับสำหรับแปลงนี้นะครับก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะนะครับใครสนใจก็โทรได้นะครับโทรสอบถามกันมาได้นะครับ 0942516936 0942516936 ครับผม เดี๋ยวแปลงหน้าถ้ามีสวยๆนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ก็จะ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะเพื่อนๆพี่ๆที่ต้องการนะครับ ที่ดินราคาไม่แรงนะครับ ไว้ทำธุรกิจหรือว่า ไว้ปลูกบ้านพักอาศัยทำสวนนะครับ เดี๋ยวจะหามาให้ชมนะครับ แปลงสวยๆนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ